แนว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 
พอกินยาพอ พ่อแม่ดีใจ
อะไรอีก
โอ้ผมใหญ่
เป็นตอนตอนหลองอยู่
อ่ามื้อนี้รับบทเป็นคนถือกล้องค่ะพี่น้องค่ะเป็นผู้พาก
แหม
นี่นี่นี่
หัวร้องมอมอ
ให้นะคะพี่น้อง
ใส่หลังหลัง
มื้อนี้เฮาสิอ่ามาใส่เบ็ดจ้ะพี่น้อง
ไม่เสียพี่ด้วยเนี่ย
ขอกินยา
เดี๋ยวโอ้ลงไปใส่
สมาชิกวันนี้ของเรามีสามคนนะคะ มีปัญปัญจริยาแล้วก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็มี
อนุ
อ่าพี่ชายของอันนี้นะคะ ก็คือนายฮ้อยเทนคนบันเทิงนะคะ พี่น้อง
ลงไปลงไป
พ่อแม่ดีใจ
ดีๆ
มาเบิงวิธีการใส่เบ็ดค่ะ
ใส่ลอย นั่นละ ลงไปเสียบเข้าไป แม่แมบเลยสูแมบก็ดังอย่างขวางเห็นไหม ใส่ไปแมบก็ดังเออจังสันนะดี
เอ อ
พอแก้วสวยงาม
ทำเนี่ย
สวยงามดึงกินแล้วก็อยากไปเลยเด้อ สู้สิบ่มีชีวิตแล้วนี้ไปเด้อ
นี่ นี่นี่นี่เรามองมาเลย
เอามือนั้นเจ้าได้อยู่ใส่ไอ
แต่อยู่นี่ละ
ปลาลายเด้นี่หน้าเราคืองามใช่ปะโอ้
ไม่เห็น
อันนี้คือเซียนเบ็ดพี่น้องมากับเซียนของ
เทียนของเทียนเนี่ย แค่น้องมีเทียนของมัน
เสียบเปลี่ยนบ่บู
ปลา
ธรรมดาฝนตกดิ
เสียบเปลี่ยนบ่บูนี่
เสี้ยนปั่นได้จักบ่
โอ้ยสูงบ่ได้มันสิกินบ่
เอ้ยเถียด
ใส่ลอยใส่ลอยหนู
เละลอยลงลงอยู่นี่
แม่แมบไงเอาเบ็ดลงต่ำๆ
ต่ำแล้วมันไม่เหลือที่จะต่ำแล้ว
เอาไปเอาไปข้างนี้นะ
เออให้มันสำนันล่ะอย่าอย่าให้มัน
นี่
ต่ำหลายมันกับบ่ลอยมากินเด้
ตำคัก
นี่นี่เอาเนาะเดี๋ยวไอ้สิบอกว่า
โอเค
เอามันเครื่องหนึ่งของสายนี่ ครึ่งของสายเบ็ด
น่ะ มันน้ำ
เนี่ยเอานี่นี่นี่
น้ำเตี้ย
เอาไหมเออน้ำเตี้ยน้ำตื้นน้ำเตี้ย
โอ้ยเมีย
วัวร้องมามา
จะเพลงหยังดอก
ได้บ่ได้แรงมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สิมาน้ำมันครับมื้อนี้ แก้วเลยงามนี่งามสวยงาม
โอ
วัวข้อกินยา
ต้องขาลงลึกเพราะว่า มันดึงไปเลย
ได้เลยเจ้าได้
ดึงไปห้องกันน้ำรุดกลางฟ้า
เซียนเบ็ดมากกับเซียนของครับมือนี้ครับ ลงสู่จอแล้วขนาดนี้ป่าไม่รู้อยู่ไหน
ธรรมดาฝนตกดิเพราะแต่อันนี้มาฝนเศร้าตกเลยว่ะ
อ้าวสวยแล้ว
คนว่าเขาเป็นเมียเลี้ยงภาษา
แม่เลี้ยง
โอ้
มือนี้มาใส่เบ็ด
ตรงนี้คืออยู่ลุมเด้อเนาะ
อยู่หน้า
ลงไปลงไป
นะคะพี่น้อง อยู่ไห้อยู่หน้า
โดดไปลงไปอะไรอีกแล้วหนู
บ่กินเดี๋ยวมันรู้ไปตัว
แต่จะแต่จะตัวบ่น้องมือเนาะ
จังหวะ จังหวะ
แต่ว่าพูดถึงว่าคนคน
ก็ตักลงก็ได้เอา
คนใส่หมันแม่นบ่มีขี้กระเดียนก็ติดคือเอาเด้คันคนใส่หมันแต่ว่าคันคนใส่บ่หมันเฮ็ดจังได๋ก็บ่หมัน
นี่คันได้ว่าคน เดี๋ยวมันก็กดดัน
มันต้องได้ละ
ได้อยู่แล้ว
ไปสิหมาบ่หมัน
ห้องว่ายามตอนจากโมง
ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไร
ทุ่มหนึ่งเขายามเนาะ
โอเค
ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
หลงเมียบ้านเมียซองดอก แม่บ่เคยโทษนำดอก
ยี่สองมายัง
โทรอยู่ อีหลาอย่าฟ้าวมาเด้อเพิ่นสิว่า
เปิดวงจังมาเทเดียวรถ แม่ว่าแม่ประชด จังหวะบ่ได้นะเดี๋ยวเด้อเออพอดี
ป้าดไม่หอดต้องใช้จังหวะติ
ต้องใส่แบบระดับพื้นประมาณเท่านี้มันกะว่าตัวมันลอยมาจังซี่นะ
โอ้มีหอดจังหวะพี่น้องเอ้ย
เพี้ยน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 เดี๋ยว
เออจะคักบ่คักเบิ่งแตะสุดโหลดพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันก็
ถึกที่มองนี่มันแท้มือแรงมือแรงมองนี่มองนี่มองนี่แค่ถึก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 เอาไหม
โอ้ย
มันแท้ละมันเนี่ย
มันคือขางูสิงเถอะเหลี่ยมยากๆนี่
อุ้ยบอกไปทัว
อี
ออกท่องๆไหมเห็นไหม
อี
นั่น
มันบ่แมน
เหลี่ยมๆนี่ยังสั่น
มันเป็นงูสิงงูนางแห
บ่ได้เรียนกันเลยจ้ะ
มองนี่คือดิ่งแต่ว่า
นั่งย่อลง เอาแต่หัวเบ็ดลงไปพ้นเบ็ดลงไป
โอเค ไปเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
เอาได้แล้ว
ได้เลยแล้วนั่นละจังหวะนั่นละเสียแท้เลย
เสร็จ อ่า
โอ้ย
โอ้ยไปด้วย
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เฮากะ
ไปไปไปกันเลยวะ
คือใกล้กันแท้ดุน
อุ้ยเอาเนี่ยมันเอาปลาดุก
เอาปลาดุกปลา
บนปลาดุกธรรมดาดิปลาดุกรัสเซีย
ปลาดุกรัสเซีย
แต่มันแน่นเสียวแต่ว่าปลาดุกรัสเวกัส
กูว่าบ่กินเบ็ดดอก มันว่ากินแต่ขี้ไก่ยันดอกค่ะมันกินใหม่ไปน้ำข่อยว่า
เออเห็นมันกินมึง
แต่โตใหญ่ปาน
เนี่ยเวลาเวลาเวลาเสียบหัวเสียบอย่างงี้
บ่ลองมอมอ โอ้ย
หัวทิ่มอย่างงี้เสียบหัวทิ่มบางที่ มันก็จะเออ
เดี๋ยวสิ มันก็สิบ่โอ้ว
อืม
ไป ห่วย
งัวร้องหมอหมอ
พื้นที่มัน กำลังสิลองอุ้ย
โอ้ยเอาหัวลงไปยังไงโยมเอาหัวเบ็ดไปเอาหัวคน
บ่แม่นมันบ่มีพื้นที่จะลงเลยแบบ เห็นไหม
ไม่ต้องลงไปไง
เสียบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หัวดิ่งลง
เอาหัวลงไปเอาหัวลงไปก่อน
เอานึกว่าเต้าหัวคนลงก็งง
เออเอาหัวเบ็ดลงไปจุ่มน้ำ
เดี๋ยวเด้อ
จุ่มน้ำลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้ไปข้างหน้า
เดี๋ยวนะหาจังหวะมันก่อน
นั่นละแล้วเสียบไปมันหมอมหมอมกันตั้มนั่นละเอ้ย สอนไงประมาณสอนหมาสอนคน
หลอดได้แล้วหนึ่ง
มีกระดูกใหญ่นะ
โอ้ดูเลย
ร่องรอย
ดูร่องรอยเหมือน
การสงคราม
ปลาแหวกว่าย
มันถือมาแล้ว
ปลาดุกอเมซอน
บ่มีดอกปลาดุกอเมซอนมีแต่นกล่ะ
ถูกต้อง
นกสิมากินแต่
ใครไม่ใช่ของใครเนี่ย
ใส่หมดหมด
แม่ก็ดังอีสาน
อ้าว เก่าไก่
อ้าว
มื้ออื่นหาเห็ดก็สิเอาเป็นคลิปอนิสาก็ได้ เปลี่ยนกัน สิไปตัด
โอ้เจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอล
หมูป่า
หมูแป้
เอาเด้อค่ะพี่น้องลงทงลงพาหาแนวอยู่
มองไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนมู
อ้ายมองนี่แม่นแท้เลยลองดู
แนวกินยามแลง ผู้ใดอยากได้ปลาใส่แรงเด้อพี่น้องเด้อโลละหกสิบบาทเด้อพี่น้องเด้ออ่าทองอาคมแล้วตอนนี้
หมุน เพียง
โอ้ยเมีย
มานี่ละมันสิมัน
สมแล้วก็เป็นตลกของมะละออแตก
ไป
เฮ็ดได้ตลอด
เอา
เป็นหมดทุกอย่างพ่อใหญ่เสือแดงๆนี่
<laughs>
เป็นหอดเบาหวาน
ความดัน
เป็นหอดความดัน
อันนั้นบ่แม่นแล้ว
คนละเป็นแล้ว
เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานไปตัดหูออกข้างหนึ่ง
เออ
เป็นหยังล่ะ
เมื่อนั้นอาทิตย์หน้า
เออ
ให้ไปตัดใจ
อืม
ดื้อ
คุณเมีย คุณนายคำคมเด้
โทรไปกับบ่รับแชทไปกับบ่ตอบ
เออ
ไล่ไปกับบ่อ่าน
เออ
อืม
เขาอ่อนอยู่ดิ
เออ
อืม
สงสัยเขาบ่อ่อนซ้อนว่ะ
โอ้
เย้
ย
แก้ว
ไป
คุณนายดิ เอาด้วยจ้ะพี่น้อง
เขาอ่อนซ้อนว่ะคือ
โอ้ยอันนี้ก็สูงโพดนะ
เอาคือเก่าดำไป
ลากปุ๊บไปทั้งใหม่ไปทั้งเอีย
<laughs> เสียบมันสันมันไปดีเหรอ
เดี๋ยว ร้อนเลยครับ เอ้าขอโทษเด้อเหตุบาปเหตุกรรมหาได้กิน รบกวนครับ
ไม่ฟางสีเสียงใครวะ มุดลงไปนี่เอาไปเอานั้นขึ้นมาก่อนขี้เหนียห้างนกห้างนก ห้างนกไอ้นี่สากิน
อืมลองนกโอ้เราอยากให้เธอสุขภาพแข็งแรง
ล้างนกเออ เอาล้างนกมา
โอ้ยซ้ำพ่อซ้ำพ่อแล้วว่าตึกปลาบ่ได้เนาะ
โอ้
ซ้ำพ่อตึกปลาบ่ได้เนาะมันน้ำขึ้นสูง
น้ำมันไหล
ขันคนบ่รู้ขันคนบ่รู้จัก
ใส่ได้
ลงไปเล่นน้ำเป็นตายดิดึก
เฮ็ดบังหันละ เฮ็ดร้อยๆไปเลยเฮ็ดร้อยๆไปก็ได้ ใส่ข้างๆแข้งๆก็ได้ไม่ต้องเทตรงๆยีรกาใส่ตีกาใส่เลย ภาษาใส่ไปซื้อกองดาใส่ซื้อยากกว่านี้
คุยเนาะขันเจ้าของในปลาซุมือคุยคุยได้สูง
มือได้บ่ได้กันนะเล่าหรอวะ
อ่ะ เออ มื้อนี้ล่ะจักสิได้บ่ได้กูว่านี่ <laughs> มันเป็นไปถ้าสวดมนต์แล้วล่ะ
ว้า นี่มองปลาดุกใหญ่ตึกเนี่ย
ปลาดุกใหญ่อีกแล้วเอาปลาควาในหน้าบ่มักปลาดุก
เอาท้องคาถาก่อน
อามาติเตบาติโตบาติเตระบาติเตระปลาคอปลาดุกหรือปลาเข่งหรือปลาหมอคังดำคังดำคังดังคังดังเอ้าเอ้า
โอเค
ไปได้ เอาสดสดครับ เขาไปสุดเขากลับมาไปทางหน้าเขา
ปอด ถ่ายอยู่เทียงหน้าได้บ่
มาโอ้ย
ย่างแล้วมันเมื่อยอ่ะ
นี่
หนูเหนื่อยเนี่ย
ทำนี่ได้ไหม
จะเต้นนะหันไม่ยังเต้นโดนพอดีหรอ
มัน
เอ้ยสบายเลยเด้อดังเด้อเด้อเด้อ้ดังเด้อถึงถึง
เอ ยยักอะ <laughs> ก้าวไกลเนาะ ดูถูกเหยียดหยามอีกแล้ว
นี่หวังได้แต่มีความหวัง ตรงไหน
มีมีความหวังหัวศีรษะลงแบบนี้
นี่ลองลงมันไหม
บ่ไว้ใจหมองลงเลยว่ะ
อีกข้างหนึ่ง เอาหัวลงไปเอาหัวลงเบ็ดดิว่าหัวคนดิ เออนั่นแหละทำได้ทั้งก็อยู่แล้วให้มันดึงไปรถ ดึงไปมันก็ของอยู่ป่าเขาเขาลงไปเอาก็ได้
โอเคไปละ
เลิศมีรักกันจน เอาถิ่มจะเกินไอ้หน้าไม่เบ็ดไหมน่านมืดว่ะ
เอาเอาดาบมันกดออกก็ได้ จับ เออ
อืมเบิ่งกลวิธีค่ะนี่
ก็บอกไปมันหนูเออเคี่ยวออกเคี่ยวออกกันหน่อยนึง นี่เป็นแปลน
นี่ เอื้อนเอื้อนเอาป่า
เรื่องให้มันตื่น
เนี่ยเตียงอะไรยังสักหน่อย
อ่ะ อีกบ่หลายดอกสามเบียสามสิบดังหนึ่ง วิธีการใส่นะครับ
เขาย้อนหัวมันลง เอามุมจังหวะที่ว่ามันมาโผล่ได้
แม่นถูกต้อง
ปึ๊บ เสียบดากมันเข้าลึกๆจำๆอะไรที่มันลึกๆจำๆมันเลิศ อิหยังล่ะ
ลือๆจำๆแหมมันเลิศ
จำของข้อมันออกมาบ่ได้
ปาดอยู่ในกล่องโคตรขาวว่ะมื้อนี้ต้องใส่ครีมอิหยังเนี่ยเลยก็ใส่กับไปฉีดบำรุงมาประมาณสองแผงอะ อยู่ในกล่อง
บอกมาจริงๆเลย
อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องขาวแห้งค่ะพี่น้องเพราะว่าปกติเราแหลกอุดตรวจอยู่
ก็ทอนี่ไงพื้นเรามันเป็นสีเขียวไงมันเห็นเลยพ่นผิวขาวท้องหน้ามันสีเขียวเฮ้ยตรงนั้นคือน้ำเขียวลุ่มอุ่มมันลึกบ่
น้อง
โอ้ยก็ว่าอยู่
สร้างสร้างตังให้
สร้างแท้เลยอ่ะ
นี่ครับ ลองมึงหลังเดียวครับอาจารย์จะใส่ให้ตัวอย่างครับ
เอาเบิ่งตัวอย่างคุณดู
หลังนี้ครับ
อย่ามาจะสีนี้เด้อให้มากินเด้อ
นี่ครับหลังนี้ที่ถือก้อนหมูครับหัวแรงครับ
กินตุน โอ้
โดนใส่ห่วง
ตัวเจ็บ
ตาย
สวยหนีไป
ว่าเหลือ
ตัวเจ็บ
ว่าเหลือ
หนีไป
อยู่อยู่อยู่ที่ไปใส่
ก็สิอยู่ตัวตัวใส่พร้อมปานนั้นเนาะ
เงียเนาเงียเอาสุดสุดๆขึ้นเนาไว้เถอะวะ พักแว่นพักแว่น
กินเป็นมั้ย
เป็นคุยคุยกินกับปนปลาทูน่ะแซ่บ
อ่ะ ลง ห้ามหัวสักนะ
เดี๋ยว
เออเทคนิคอาจารย์สอนให้เรื่อยไว้เดี๋ยววะ
เดี๋ยวหน่อยก่อน เออ
เรียนรู้ไว้ดีวะ
แสนรู้ปะ
แสนรู้คือจะไม่ถูกเดี๋ยววะ
<laughs>
เมื่อแรกแต่มาใส่กระยานนั่นเดียว ยังไม่ยาม ยานผี
โอ้ยบ่เคยย่านดอกพี่อันนี้สาหนากลัวก็เยอะ
โอ้
บ่ยานผีปากเงา
เอาอีปากยาวตายเหรอติ
ตายดิ
เด้อ
อุ้ยหมา
มันเคยมายามเบ็ดน้ำไหม
ตาย เมื่อใดพ่อยี่โมงแก่เขาบอกกันด้วยมาลำฟรี
อืม หมาไอ้ปากเงาตาย
เวิร์ดเบอร์
เออเนี่ยนอนเหรอวะ เออสอนเลยเรียนไว้เถอะวะแต่ว่าปีนพ่วงใส่วะ
เสียลูก
เอาทางติวลงมาเอาทางเงินขึ้นมา
เสียมันสิกินบ่ล่ะ
กินแต่ไม่ได้หัก
เอาลืม บ่เป็นหยังให้มัน
โอ้ยขี่กระเดียนนั่นเหมือนเนาะเมีย
ทำไม กินได้ยังไงเบียดนี่สมมติ
เอา
ลำบาก
ย่ำยางกับร้องเพลงไว้นำจะซีเรียสเลย หัวหน้ายาม หัวหน้ายามไหม ยามป่า
นี่
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอล
เทียเทียเทีย ทีมฟุตบอลหมูแปะ
ไปห้าม อันเดียว
ตายแค่ละไม่เลี้ยงหอดปลา
คนก็อยู่บ่ยั่งแล้วเด้ คนท้ายคนคนถือกล่องเดี๋ยวนี้บ่ยั่งแล้วเหงื่อแตกคุบๆ
สิหนหวยตัวเองแล้วตอนนี้ เออ แต่ว่าทางนั้นมันสิไปได้บ่ฮึมันหญ้าหลายเดะ งูหลายข้อยว่าปะเราไปโค้งเมียปะ
นี่มันโค้งเลยไหม โค้งเลยไหม มองนี่มองนี่แบบล้านเปอร์เซ็นต์นี่
เอา
มา
มา มาเอากล่องมาดิอย่าฝ่าถ้าอย่าพึ่งขามากพี่เดี๋ยวกล่องท้ายเธอตอนขามมามันจะน่ารักถ่ายแต่คนเดียวตลก หนึ่งสอง โอ้ยขามมาคือหมูคือพวกเนาะไปตามเธ
อือเขาย่าน
อย่านยัง
ได้ขี้กระเดียน
โอ้ย มานายเถอะเนาะ
หน้าตายาปัญญาของจีเดียน มาหายานจีเดียนจำยัดปากกับแบบนี้
แต่ว่าขี้กระเดียนกับบ่ย่านดอกย่านแต่เขาบ่ฮัก
เจ็บปวดหัวใจแท้ว่าถึกสายต่อมามาแนมหนาย่อยเย้ย
เฮ้ยเฮ้ยถึงรถถึงรถ
โอ้ยเขาเมียเด้ วอนทุกท่านมาดูความลำบากของพวกเราในช่วงไม่ได้มีการมีงานนะคะ เราก็จะมาหาปลาไปขายเพื่อเลี้ยงชีพตนนะคะใครอยากได้สั่งซื้อได้เลยจ้ากิโลละหก
โอ้
โอ้
สิบบาท
ยช่างไอ้ขายืมเราเนี้ยมาสั่งผมก็ใส่เป็นมาสั่งซื้อเองไหน สิว่ามาเนี่ยโอ้แต่อานิสาหนู
เสียหนูโหลดหนูว่าหมานปลาเห็นว่าเล่นก็ได้
ได้แท้เฮาเนี่ย
มือนี่ทุ่มหนึ่งเขาสิมายามดูอีกคลิปนะคะทุกคน
เออ เออ
มืออื่นเขาสิไปเก็บเห็ด
โอ้ถามข่อยไปนี่
บอไปก็เขา
แต่มาหน้ามาหลัวกับหอนพ่อแห้งไปป้าเห็ดตายตายกูตาย
โอ้ยล่ะ อดเอาอดเอาเพื่อได้ผัวเศร้าหน้าฝึกเห็ดไว้
โอ้บ่เอาดอกผัว
ว่าเอาในสิบห้าไปอยู่หุ่นอยู่
ใช่ล่ะ
เขาพนมไพร
ไปยังเขาปนมไผ่
เขาพนมดงรักคนเหรอ
ปาดสีเกตพุ่นน่ะ
บ่แล้ว
ใช่อ่ะ
กัมพูชา
โอ้มันคือบ่ลงว่ะ
คันได้บอกให้คนเนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มาอยู่กัมพูชา
มันบ่ลงเถิน
กดหัวมันลง กดหัวลงกดหัวมันใส่
กด กดหัวมันลงกดหัวมันลงเป็นไปบ่ถนัดกดหัวปานใด
กดหัวมันใส่กดหัวมันใส่ เอาเบ็ดมาสิเอามาเกี่ยหน่อยสิ
อย่าอย่า อย่าอย่าให้ร่อนๆนะ
เราจะเขี่ยให้ร่อนๆเลย
ร่อนนะร่อน
เจ้าแม่ร่อนไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเออ
เดี๋ยวแข็งมาถ้าไปหาหมอไหมนี่
ตัวสีเหลียวเอลกิ้วพอดี
ถ้าไปหาหมอไหมนี่เอวแข็ง
ถ้าอยู่แอวแข็งหน้าอื่นบ่แข็งอ่ะ
อุ้ยเอาอีกแล้ว
<laughs> โอ้วุ่นวายซะเหลือเกิน พี่น้องจ้า